โอเค วันนี้มาพบเฟิร์นกับช่อง Fernny Muk นะคะ ก็แม่บ้านคอนโดนะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะ Philips Airfryer XXL นะคะ ก็คือเฟิร์นสั่งตัวหม้อ เขาเรียกว่าอะไร หม้อทอดไร้มันนะคะ ก็วันนี้นะคะเราเพิ่งได้ของมาเมื่อวานนะคะ เราก็อยากจะมาควบคุมอาหารแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือตอนนี้ช่วงเมนูกักตัวอยู่ที่บ้านเราก็สนใจเจ้าหม้อทอดไร้มันนี่นะคะ แต่ว่ากว่าเฟิร์นจะได้ตัวนี้มาก็ต้องบอกเลยว่า รอดูโปรหลายโปรมากนะคะ ในห้างไม่ว่าจะโรบินสัน เซ็นทรัลเนี่ย รุ่นที่เขาลดของ Philips นะคะ ก็จะไม่มีรุ่นนี้เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นสี rose gold ก็เพิ่งได้ของมานะคะ เฟิร์นสั่งจากใน Shopee นะคะ ก็พอดีเจ้าของที่เขาขายอยู่คอนโดใกล้ๆเองนะคะ ก็เพิ่งไปรับของมาเมื่อวาน วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเช็คดูนะคะ ว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง โอเค มาเลยค่ะ เฟิร์นชอบสีนี้มากเลยเนี่ย จริงๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะ ก็อันนี้เนี่ยจะมีปุ่มแบบว่าเมนูอาหาร อุณหภูมิอะไรก็ว่าไปนะคะ เมื่อกี้เฟิร์นแกะกล่องพลาสติกออกแล้วนะคะ แกะตัวพลาสติกออกไปแล้ว ก็จะมีแบบแรกนะคะ เขาก็จะให้ตัวคู่มือนะคะ Philips Airfryer XXL นะคะ เป็นเมนูอาหารนะคะ ก็จะมีเฟิร์นสั่งมาไซส์ XXL เนี่ยค่ะ ไซส์ใหญ่ก็คือว่าจะทำได้ทั้งครอบครัวนะคะ หมายถึงว่าไก่ตัวใหญ่นี่ก็ใส่ได้เนาะ คือเฟิร์นอยากได้ไซส์ใหญ่ไปเลย ไม่อยากได้อันเล็กนะคะ คิดถึงในอนาคตนะคะ แล้วก็มีตะแกรง อันนี้ตะแกรงทำอะไรก็ไม่รู้ เฟิร์นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ตัวครอบนะคะ อึ๊บ ก็จะมีตัว โอ้ มีตัวพลาสติกคลุมหม้ออย่างดีอยู่เหมือนกันนะ นี่นะคะ เรามาแกะไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆมีเมนู มีหม้ออบไร้มันกันอยู่แล้วแหละเนาะ เฟิร์นเชื่อว่าเป็นอะไรที่สะดวก อึ๊บ อุ๊ย โอ้ไม่ได้ อึ๊บ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ มาแล้ว ข้างในก็ไม่มีอะไร เอ๊ะ ถอดยังไงเนาะ เขาหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนแรกเฟิร์นคิดว่าอันเล็กๆ อุ๊ย ตายแล้ว อุ๊ย ขาดแล้วอ่ะ เยินมาก หนักมาก ทุกคน มาแล้วค่ะ หม้อทอดของเฟิร์น หม้อเขาใหญ่นะคะเนี่ย ค่อนข้างใหญ่เลยนะนี่ เขาก็จะมีปุ่ม หมุนอุณหภูมิตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เฟิร์นยังไม่ได้ดูพวกคู่มือนะคะ แล้วก็ตรงนี้หมุนได้น่าจะเป็นหมุนเลือกตัวอุณหภูมิอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ มีสติกเกอร์แปะอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ไม่ให้โถอันนี้มันเปิดหูใหญ่มากเลยอ่ะ อึ๊บ นี่นะคะทุกคนเพื่อนๆดู ฝาปิด ทีนี้เราดึงออกมาได้เลย ก็ ข้างในก็โล่งๆธรรมดา พอเราดึงออกมานะคะ ก็มาดูกันก็จะมี คือเฟิร์นยังไม่ได้ดูคู่มือแล้วมันจะยกยังไงเนาะ โอ้ยกแค่ง่ายๆแค่นี้เอง ยกขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีตัว นี่นะคะ ตัวใบ กรองน้ำมันนะคะ อีกทีหนึ่งแล้วก็วางตัวนี้ไปเนาะ ดูจากสภาพการเช็คเฟิร์นต้องเช็คสภาพของก่อนเนาะ ก็โอเคนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหน้า ด้านหลังเขาก็จะมีตัวให้เก็บสายไฟธรรมดานะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร โอ้หม้อเขาค่อนข้างหนัก เฟิร์นเลือกไซส์ใหญ่มาเลย อยากได้มากรุ่นนี้แล้วก็นี่นะคะ ส่วนข้างบนมันก็ไม่น่าจะเปิดได้เนาะ <laughs> เป็นการแกะกล่องอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มารีวิวนะคะ ความจุอะไรอย่างนี้ก็คืออาจจะเพื่อนๆลองไปดูใน ความจุเพื่อนๆลองไปดูใน เว็บไซต์ของ Philips นะคะ หรือว่าในเซ็นทรัลก็ได้นะคะ แต่ที่เฟิร์นเลือกมาเนี่ยคือไซส์ใหญ่สุดเลย เพราะเฟิร์นกะว่าจะทำอาหารทีนึงก็คือจะได้แบบ เยอะไปเลยอะค่ะ เนี่ย แต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะทำเมนูอะไรดีเนี่ย ค่อนข้างใหญ่มาก ใส่ไก่ได้ทั้งตัวสบายๆเลยนะคะ อันนี้ นี่เขาก็จะวางมาเป็นแบบนี้ ปึ๊บโอ้ยสวยงามมากเลยอะ รอมานานมากเลยนะคะ สีนี้เพราะว่าเฟิร์นอยากได้สีตัว pink gold ตัวใหม่นี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน น่าจะประมาณ 7.9 โลนะคะ อันเนี้ยเท่าที่เฟิร์นดูตอนก่อนที่เฟิร์นจะตัดสินใจว่าจะซื้อเขาดีหรือเปล่า ราคานะคะ อันนี้เนี่ยราคาเต็มที่ในเว็บไซต์เขาจะอยู่ที่ 15,999 บาทนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะว่าเขามีโปรโมชั่นไหม แต่เท่าที่เฟิร์นดูมาเนี่ย ช่วงนี้ทางเซ็นทรัลเขาก็จะมีโปรโมชั่นพวกหม้ออบ โอ้ย หนักมาก เลย แต่ว่ารุ่นนี้ไม่เข้า โปรโมชั่นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นใหม่นะ เห็นไหมอ่ะทุกคน คือจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นราคาขนาดนี้ก็ได้นะคะ หม้อทอดไร้มันเนี่ยค่ะ จะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าเฟิร์นก็เป็นคนบ้า <laughs> บ้าระดับหนึ่งที่แบบอยากได้ก็อยากได้อันที่แบบเราชอบเลย รูปลักษณ์สีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สวยมากๆเลยนะทุกคน นะคะ อันนี้ก็เป็นหม้อทอดไร้มันของเฟิร์นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูต่อไปเฟิร์นจะทำอะไร เพื่อนๆอยากให้เฟิร์นทำเมนูอะไรเป็นเมนูแรกเพื่อทดลองหม้อทอดไร้มันเนี่ยนะคะ คอมเมนต์มาให้เฟิร์นนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะ ไปอ่านแล้วก็เลือกมาทำให้ทุกคนดูนะ ก็อันนี้ก็เป็นของครัวชิ้นใหม่ล่าสุดนะคะ น้องใหม่ล่าสุดเลยของครัวแม่บ้านคอนโดนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สวยไหมทุกคน เขาสวยเนาะ คือ รุ่นนี้ค่ะมันจะมีไซส์ XL อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวสีเงินธรรมดาตัวนั้นนะคะ แต่มันจะไม่ได้มีปุ่มอัตโนมัติตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นต้องไปอ่านคู่มือก่อนว่าการใช้งานเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะไม่ได้มีของแถมอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีแค่เท่านี้นะคะทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นการมาเปิดกล่องอย่างเดียวนะคะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันพร้อมเมนูหน้านะคะ ว่าเราจะทำอะไรนี้เราสั่งเผื่ออนาคตเลยนะคะ ตอนนี้อยู่2คนแต่ว่าสั่งเผื่อครอบครัวใหญ่เลย อันนี้เผื่อทำเมนูใหญ่ๆไปเลยอะค่ะ เพราะว่ามันสวยมากเลยอะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้มาเจอใหม่นะคะทุกคน